สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JaomaeNantarot1991 ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่อง JaomaeNantarot1991 เองค่ะ ซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ สิบสอง ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีเมถุนค่ะ เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะ ประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็คำแนะนำนะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะนะ เอาล่ะ มาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า ห้าเหรียญ The Magician The Chariot Queen of Wands สองถ้วย เจ็ดถ้วย Queen of Cups Judgment สามไม้ Eight of Swords The Emperor แล้วก็สี่ดาบนะคะนะ เอาล่ะนะแนนก็เห็นพลังงานนะคะของชาวราศีเมถุนเรียบร้อยแล้วนะคะนะ ชาวราศีเมถุนนะคะในเดือนนี้นะคะ การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะ หรือว่าหมุนเวียนไม่ค่อยลื่นไหลดีนะ ก็ค่อนข้างที่จะเครียดนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณก็จะมีคนรักหรือว่าครอบครัวนะคอย support คุณนะทำให้การเงินคุณเนี่ยไม่ติดขัดเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถนะ เป็นคนที่มีไหวพริบที่ดีนะทำให้คุณเนี่ยหาทางออกได้ แล้วก็จัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็เดือนนี้นะคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าที่ทำงานนะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะจะทำให้คุณเนี่ยโตมากขึ้นหรือว่ามีความสุขมากขึ้นนะแล้วก็ตัวคุณนะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือว่าปรับตำแหน่งเพิ่มมากขึ้นนะจากผลงานที่คุณทำหรือว่าจากสิ่งที่คุณรอคอยนะคุณอาจจะรอตำแหน่งมานานนะก็นะถึงเวลาแล้วก็เป็นจังหวะที่คุณจะได้รับนะแล้วก็ตัวคุณนะคะช่วงนี้นะคุณจะมีสิ่งที่ดีเข้ามานะในเรื่องของชีวิตคู่ของคุณนะก็อาจจะมีข่าวดีนะในเรื่องของบุตรนะคะหรือว่า ภรรยานะคะมีการตั้งครรภ์ก็เป็นได้เช่นกันนะแล้วก็นะคะคุณนะจะมีภรรยาหรือว่าคนรักนี่แหละคอย support คุณนะทางด้านต่างๆนะทำให้คุณเนี่ยนะมีชีวิตที่ดีหรือว่าราบรื่นนะอาจจะไม่ใช่ภรรยาก็ได้นะเป็นสามีก็ได้นะคนในครอบครัวนะจะคอย support คุณนะคะทำให้คุณเนี่ยนะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจหรือว่ามุ่งหวังนะคะแล้วก็คนไหนนะที่จะวางแผนนะทำอะไรนะให้คุณลงมือทำเลยนะอย่ารอนะหรือว่าอย่าแค่คิดนะถ้าหากคิดเนี่ยมันก็จะไม่เกิดผลเพราะฉะนั้นให้คุณลงมือทำได้เลยรับรองว่านะคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะนะแล้วก็นะช่วงนี้นะให้คุณเนี่ยหมั่นทำบุญนะคะแล้วก็บุญเนี่ยก็จะส่งเสริมให้คุณเนี่ยมีความสำเร็จนะทางด้านต่างๆในชีวิตนะทำอะไรก็จะลื่นไหลดีมากๆนะจะไม่ติดขัดนะถ้าหากคุณเนี่ยนะแบบไม่ค่อยเติมบุญนะก็จะมีปัญหานะในเรื่องของแบบการเงินติดขัดก็ได้นะหรือว่าชีวิตครอบครัวติดขัดก็ได้ให้คุณเนี่ยทำบุญเยอะๆนะบุญกุศลจะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตคู่ที่ดีหรือชีวิตของคุณเนี่ยจะราบรื่นไม่มีปัญหาติดขัดหรือว่าไม่มีปัญหาที่จะทำให้คุณเนี่ยแบบเครียดหรือว่ากังวลนะแล้วก็ตัวคุณนะจะมีความก้าวหน้านะทางด้านหน้าที่การงานนะมีโอกาสที่จะได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีโอกาสที่จะมีคนอื่นเห็นผลงานของคุณนะทำให้คุณเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงานมากๆนะเดือนนี้นะคะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะตัวคุณมีโอกาสที่จะไม่สบายนะหรือพักผ่อนน้อยนะคะหรือว่านะเหมือนแบบ ด้วยความที่ร่างกายเนี่ยสะสมมานานนะก็มีโอกาสที่จะป่วยได้นะก็ต้องระวังด้วยนะดูแลตัวเองให้ดีนะถ้าหากดูแลตัวเองดีก็จะไม่มีปัญหาทางด้านสุขภาพแน่นอนนะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีเมถุนนะประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะนะเอาล่ะ มาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะทางด้านการงานนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการงานนะ ทางด้านการงานนะคุณจะมีผู้ใหญ่นะคะในที่ทำงานหรือว่านะคนที่เป็นเพศหญิงก็ได้นะตำแหน่งที่สูงกว่าคุณนะหรือว่าตำแหน่งไล่เลี่ยกันเนี่ยเขาจะคอย support คุณนะทำให้งานคุณเนี่ยมีความก้าวหน้าหรือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะอาจจะเป็นภรรยาคุณก็ได้นะหรือว่านะอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะที่เขาจะคอย support คุณก็ได้เช่นกันนะอ่าคุณถูกโฉลกกับผู้หญิงนะทำงานร่วมกับผู้หญิงแล้วคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการงานสูงกว่าผู้ชายนะคะนะถือว่า คุณมีนารีอุปถัมภ์ในเรื่องของงานก็ว่าได้นะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการเงินนะ ทางด้านการเงินนะช่วงนี้นะคะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะนะหรือว่าคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบกระทันหันทำให้คุณเครียดนะเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยวางแผนการเงินให้ดีนะเพราะจะมีโอกาสติดขัดแล้วก็ฝืดเคืองได้นะคะต้องระวังด้วยนะแต่ถ้าหากว่าคุณวางแผนการเงินดีนะก็จะไม่ติดขัดมากนะคือสามารถแบบจับจ่ายใช้สอยได้แบบลื่นมือนะคะอ่าแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่เครียดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็วางแผนหรือว่านะอันไหนที่ไม่สำคัญก็งดการใช้จ่ายไปก่อนนะคะเออแล้วก็วางแผนให้ดีรับรองว่าคุณจะหาทางออกทางด้านการเงินได้ดีแน่นอนนะคะเอาล่ะ มาดูซิว่าทางด้านความรักนะคะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวเราจะดูคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ คนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดนะคะมาบอกว่าตัวคุณเนี่ยนะ มีความรักที่มั่นคงนะคะจากครอบครัวนะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักฉันชู้สาวหรือว่าในสถานะเป็นแฟนนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคุณอยากจะโฟกัสในเรื่องของครอบครัวหรือว่าโฟกัสในเรื่องของการหาเงินสร้างครอบครัวให้มั่นคงนะเพราะตัวคุณเนี่ยเคยเจอความรักที่ไม่ค่อยโอเคมานะหรือว่าความรักที่เจ็บปวดมาก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักนะแต่ถ้าหากมีเข้ามานะคุณก็จะดูกันยาวมากนะกว่าคุณจะเลื่อนสถานะมาเป็นแฟนหรือว่าคบกันอย่างจริงจังนะคือคุณเนี่ยจะคบกันแบบคนคุยเนี่ยนานมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าคุณเคยเจ็บมาแล้วนะคะคุณก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดเป็นสถานะที่ชัดเจนนั่นเองนะคะโอเค มาดูซิว่า คนมีคู่นะคะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ คนมีคู่นะคะเป็นยังไงนะคะ คนมีคู่นะ คนมีคู่นะคะเป็นคู่ที่คอย support กันมากๆนะคะอ่าแล้วก็เป็นคู่ที่นะคะแบบช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะตัวคุณอาจจะเจอคนรักที่มีฐานะที่ดีกว่าก็ได้นะที่เขาจะคอย support คุณทางด้านการเงินนะทำให้การเงินคุณเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรือถ้าหากมีปัญหาคุณก็สามารถขอความช่วยเหลือจากคู่ของคุณได้หรือว่าคนรักของคุณได้นะอ่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงทางด้านการเงินหรือว่าเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะหรือเป็นคนที่ค่อนข้างขยันทำให้เขาเนี่ยไม่ติดขัดทางด้านการเงินนะก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีหรือว่าเป็นคนรักที่ดีเลยทีเดียวนะคุณสามารถปรึกษาเขาได้ทุกเรื่องนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลมากๆเลยทีเดียวนะคู่ของคุณนะคะไม่ค่อยมีปัญหาทางด้านความรักนะเพราะว่าคุยกันแบบผู้ใหญ่ทำให้นะลดการทะเลาะกันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวถือว่าเป็นความรักที่ดีแล้วก็อบอุ่นเลยทีเดียวนะช่วงนี้นะคะคุณจะมีความสุขกับคนรักของคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่า ทางด้านสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ทางด้านสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านสุขภาพนะคะให้ระวังโรคเก่าที่คุณเคยเป็นมาแล้วนะคะกลับมาทำให้คุณเนี่ยรำคาญใจนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้คุณเนี่ยนะดูแลตัวเองให้ดีนะแต่ถ้าคุณดูแลตัวเองดีนะโรคเก่าก็จะไม่กลับมาทำให้คุณเนี่ยเครียดหรือว่ากังวลแน่นอนนะคะนะก็ให้ระมัดระวังนะคะอ่าก็ถือว่านะคะสุขภาพนะคะก็คืออยู่ในระหว่างที่นะคะเฝ้าระวังนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าโรคเก่านะคะที่คุณเคยเป็นเนี่ยอาจจะมีโอกาสกลับมาถ้าคุณดูแลตัวเองไม่ดีนะคะโอเคมาดูซิว่าคำแนะนำนะคะเป็นยังไงบ้าง คำแนะนำนะคะมาดูซินะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ คำแนะนำนะคะมาบอกว่าสิ่งไหนนะที่นะจบไปแล้วนะคะให้คุณจบแบบถาวรนะอย่ารื้อฟื้นนะหรือว่าอย่าเอามาแบบ ทำให้มีปัญหากับคนรักนะคะอ่าอาจจะแบบในเรื่องของเช่นนะคะในเรื่องของมือที่สามนะที่เคยแบบว่าเคลียร์ปัญหากันไปแล้วนะคะหรือว่าแบบเคยแบบ แก้ไขไปแล้วนะคะคุณอย่าเอากลับมาทำให้เป็นปัญหาอีกนะคะจบก็คือจบไปเลยนะคะเพราะกันนะคะไม่ให้มีปัญหากับคนรักของคุณนะคะแต่ถ้าคุณเนี่ยนะแบบ กันแล้วก็แก้หรือว่าจบก็คือจบถาวรเนี่ยรับรองว่าคุณจะไม่มีปัญหากับคนรักของคุณแน่นอนคุณจะมีความสุขนะคะแล้วก็คนรักของคุณเนี่ยนะเขาเป็นคนที่น่ารักนะถ้าหากคุณเนี่ยไม่มีเรื่องนี้เขาจะแบบช่วยเหลือคุณทุกด้านเลยทีเดียวนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะแบบ พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะนะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าทำอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจนะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเครียดนะคะ ถ้าหากเขาเครียดเนี่ยเขาก็อาจจะแบบไม่ยอมช่วยเหลืออะไร ถ้าหากคุณขอความช่วยเหลือจากเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้คุณเนี่ยนะพยายามนะคะกดอารมณ์หรือว่าควบคุมตัวเองให้ได้นะ อันไหนที่เป็นปัญหาหรืออันไหนที่มันแบบ เคยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอย่าเอากลับมาทำให้เป็นปัญหาอีกรอบหนึ่งนะเพราะจะทำให้ทะเลาะกันหรือว่ามีปากเสียงกันได้ มันจะไม่มีความสุขในครอบครัวนะคะนะโอเค จบแล้วนะคะสำหรับการทำนายของชาวราศีเมถุนนะประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะก็ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะถ้าใครชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ได้ด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้ด้วยค่ะเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ